สวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
นะ วันนี้เรากลับมากับ TRAP Talk นะครับนะวันนี้เป็นเรื่องของ Vanguard นั่นเองเดี๋ยวหาว่าเฮ้ยพี่แม่งไม่อัดเรื่อง Vanguard เลยว่ะ นะครับนะ
อืม
โอเควันนี้เราจะมาพูดถึงการ์ดตัวหนึ่งเป็น rate ใหม่ที่กำลังจะออกใช่ไหมแปะ
ใช่ครับ
มัน
เรียกได้ว่าเป็น rate พิเศษ
ตอนแรก
ของภาคนี้
เรามาทวนกันก่อนก่อนจะเข้าพูดถึงคลิปนี้เรามาทวนกันก่อน rate มันมีอะไรบ้างสำหรับ
อืม
Vanguard ครับผมตอนนี้ นะของแวนการ์ดไทยนะ
อ่า ครับ
ก็จะมี
มา
rate common
ครับ common ก็คือการทั่วไปอ่า
ทั่วไปหาง่ายแล้วก็จะมี rare 1R
อืม
นะครับเรียกว่า rare หรือ 1R ก็ได้อันนี้คือการ์ดที่หายากขึ้นมากว่าการ์ดที่ออกมาน้อยกว่า common ขึ้นไป1ระดับ
อืม
แล้วก็จะมี
ครับ
double R ก็คือยากกว่านั้นอีก และก็
อืม
triple R ยากยากยากไปกว่านั้นอีก
อืม
อันนี้เป็น rate ที่ออกมาในช่วงแรกๆนะครับแล้วก็จะมี
ครับ
rate สวยงามก็คือ SP
อืม
อันนี้เป็น rate
แต่ว่า
สวยงาม
แต่ว่าของการ์ดไทยเนี่ยไอ rare double rare triple rare หรือว่า common เนี่ยซื้อกล่อง
หาง่าย
complete ก็คือได้ครบนะครับ
หาง่ายทั้ง3 rate เลยแล้วก็แต่ว่าไปหาเก็บกันพวก
อืมของได้ทั้งสามเลย
SP ที่เป็นแบบการ์ด Full Art หรือว่าเต็มรูปอย่างที่เราเห็นกันเนาะ นะครับอันนี้ก็ว่าไปแล้วก็ในพอขึ้นภาค
ใช่
G ปุ๊บก็จะเกิดขออภัยขึ้นภาค Legion ก่อนจะมี rate พิเศษอันแรกออกมาก่อนเขาเรียกว่า
อืม
rate LR นะครับ
ก็คือ Legion Rare
เป็นขอบทองซ้ายขวานั่นเองที่น้องๆเคยเห็นกันเนาะ
นะฮะ อืม
แล้วก็พอขึ้นภาค G ก็จะเป็นอีก rate หนึ่งที่มาเรียกได้ว่าโผล่มาในช่วงต้นของภาค G เลยนะครับนะเป็นแบบ
ครับ
rate ที่สูงกว่า Triple R นั่นคือ rate GR นั่นเอง
R ครับ
นะครับตัว GR เนี่ยเรียกได้ว่าตอนนั้นเนี่ยเราคิดว่า rate นี้น่าจะสูงมากๆในระดับหนึ่งแล้วนะครับ
คือจำได้ว่าวันแรกอะที่มีคนเปิดได้ไอโคโน่
โอ้โห 2-3 พันน่ะโคนอ
โน่ เออประมูลกันอะ
ส
เออนั่นแหละ เพราะว่าตอนนั้นการญี่ปุ่นอะมันยังไม่ออก
นะครับ
booster แล้ว booster มันแถมใน TD
อันนี้ค
ก็คือได้คนแรกคือมาประมูล
ือต้องอธิบายก่อนว่าสมัยของยุคแวนการ์ดญี่ปุ่นนะ TD ขึ้นภาค
ครับ
G 2 TD แรกคือ
ดี
TD Gear กับ Royal อ่ะเขาจะแถมซองสุ่มของ GBT 01 มา starter TD ละ1ซอง
อืม
แล้วก็สุ่มเอาว่าจะได้อะไรตอนนั้นมันจะมีคนที่เปิดได้
ครับ
GR เนี่ยโอ้โหแบบ ปังมากปังมากเรื่องนี้เลยดีกว่าเนาะ
อืม
ประมูลกันเลยแล้วเสร็จปุ๊บพอมันดำเนินไปถึงตรงนั้นครับผมก็ยังมี SP อยู่นะ SP ยังเป็น rate สวยงามอยู่ถึงประมาณชุดที่3ชุดที่4ครับเขาจะออก
ครับ
rate พิเศษอันใหม่ เรียกว่า
อืม
SCR
อืมเป็น Secret
เป็น Secret Secret เนี่ยยังแอตโตยังให้คำว่ามันยังอยู่ใน rate สวยงาม เพราะมันยังมี GR ที่สวยงาม มันจะไม่ได้เรียก SP มันจะเรียกเป็น SCR และเป็นขอบทอง
อืมครับ
ก็คืออันเนี้ยคือหา GR ก็ใช้ได้ หรือว่าจะอันนั้นก็ได้ อันนี้คือเรายังนับว่ามันยังอยู่ใน rate สวยงามนะครับ
อืม
แล้วก็จะมีชุดพิเศษอย่าง Bermuda Triangle ก็จะมีWSP อะไรพวกนี้
อืม Wedding SP อ่า
มี SPGR ก่อน SPGR แล้วก็พอชุดต่อไปก็จะมี
ครับ
WSP อะไรอย่างนี้ คือ rate ของเงือกฝังเงือกจะเยอะมากๆนะครับนะแล้วก็
อืม ใช่
จนถึงตอนนั้นก็จะจบแล้วก็จะไม่มีอะไรออกเลยจนถึงตอนเนี้ยนะครับ ก็จะมี
ครับ
rate พิเศษของมาใหม่ก็คือ rate ZR
อืม
นะครับ ZR เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นการ์ดชนิดพิเศษที่มันไม่ได้มีเยอะนักหรอกนะครับ
ครับ
จะเรียกได้ว่ามีตามสี clan เลยก็ได้สี clan จะมีสีแดงอย่างที่เรารู้กัน Dragon Emperor เนาะ
อืม
สีน้ำเงินแมคคารานิก้าสีเขียวซุนสีม่วง
ครับ
Darkness แล้วก็สีเหลืองจะเป็นUnited Sanctuary
เซนซูรี่
แล้วก็สุดท้ายเป็น
อืมครับ
Stargate สีเทานะครับ
สีเทา
โดยทั้งหมดเนี่ยพวกเนี้ยพวก ZR เนี่ยมันก็จะมีอีตามจำนวนของ nation นั่นแหละนะครับนะ
ครับ
อย่างที่จริงๆเนี่ยตอนนี้ทางไอตัวเพจไทยแวนการ์ดขับเขาก็ spoil รูปออกมาแล้วนะครับ มันจะเห็นว่าที่หลายคนเห็นแล้วมันเป็นของ clan แดงนะครับ มันจะชื่อมันในตรงที่ปกติวันไว้เขียน
ครับ
clan อ่ะมันจะไม่ได้เขียน clan มันจะเขียนว่า Dragon Empire
อืมจะเป็นชื่อ nation ไปเลย
เป็นชื่อ nation ไปเลยนะครับ
นะฮะ
โดย base stat มันอยู่ที่ 25,000 บวก ปกติการ์ด
อืม
stride ทั่วไปจะอยู่ที่ 15,000 บวก
15,000
นะครับ แต่ทีเนี้ยวิธีการใช้มันเนี่ยค่อนข้างยากนะครับผมค่อนข้างยากนิดนึงมีอะไรที่เรียกได้ว่าเราไม่สามารถใช้ตั้งแต่ต้นเกมได้ ต้องใช้ประมาณ late game หน่อยอะไรอย่างนี้นะครับนะเราจะมาพูดถึงตรงนี้กัน
ครับ
แล้วก็สอนน้องๆกัน เนื่องจากเรายังไม่มีการ์ดจริงนะครับผม เราก็จะแบบอธิบายโดยการที่แคปการ์ดตัวนั้นมาให้ดูก็ขอขอบคุณรูปจากทางไทยแวนการ์ดคลับด้วยแล้วกันเนาะเรารูปเข้ามาใช้นะครับนะโอเค
ครับ ครับผม
rate นะครับ ตรงเนี้ยทางไทยแวนการ์ดคลับเขาแปลแล้วก็เขียนไว้แล้ว มันคือการ Ultimate Strike นั่นเองนะชื่อยิ่งใหญ่มากนะครับ
ครับ
การ Ultimate Strike นะครับ อันเนี้ยตามที่เขาเขียนเป็นคำนิยามของมันนะครับเขาบอกว่าปลดปล่อยได้เมื่อมีจำนวนการ์ดที่หงายหน้าอยู่บน G Zone 3 ใบหรือมากกว่า เมื่อกับ G Zone ก็เท่ากับว่าเราต้องมีการ์ดที่หงายหน้าอยู่บน G Zone อยู่แล้ว 3 ใบหรือมากกว่า
อืม
ที่มันต้องหงายหน้าอยู่บน G Zone ด้วยนะ ไม่ใช่ว่ามันอยู่ในช่อง van หรือช่อง Guardian นะครับ
ครับ
นะ
คือต้องหงายบน G Zone เลยนะ
ต้องหงายบน G Zone เลยนะครับ แล้วก็ต่อมาครับผมมันจะมีเขียนว่านำ G Zone ทั้งหมดของคุณออกจากเกม ก็เท่ากับว่าถ้าเราทำการเรียกเจ้าหนี้มาเมื่อไหร่ G Zone เราจะหาย
อืม
ถามว่า G Zone หายจะเกิดอะไรขึ้น Gen Break เราจะหายด้วยนะครับ เพราะ Gen Break ขึ้นอยู่กับจำนวน
ครับ
G Zone นั่นเอง ถูกไหม
ใช่แล้วถูกต้องครับ
ต่อมาครับผม มันจะมีเทคต่อมาวิธีการใช้มันคือ Stride Step ครับผม เลือกทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบที่ชื่อเหมือนกับ Vanguard ของคุณจากมือ
อืม
ก็สมมุติว่า Vanguard เรา สมมติในรูปนี้มันเป็น clan แดง
ครับ
อย่างนารุคามิก็ได้ Vanguard เราเป็นแวนคิวเชอร์ เราก็ต้องทิ้งการ์ดอีกชื่อเหมือนกันเลยอ่ะคือชื่อเหมือนกันเป๊ะ อีกใบหนึ่งบนมือเพื่อเรียกมันมานะครับ
อืม
การ์ดมันจะถูกลงเข้าสู่ช่อง Vanguard นะครับจากสภาพคว่ำการ์ดก็คือเอาง่ายๆต้องเลือกได้เฉพาะการ์ดตัวนี้ที่มันคว่ำอยู่เอาลงมานั่นเองนะครับ
ครับ
ก็จะเรียกเป็นการ stride ของมันอ่ะ เราจะสรุปให้ฟังสั้นๆง่ายๆ คือการที่จะเรียกตัวนี้มาได้ต้องมีการ์ดที่หงายหน้าใน G Zone ทั้งหมด 3 ใบนะครับ
สามใบ
ในระดับแรกต้องเลือกพอถึงช่วง stride เราต้องเลือกทิ้งการ์ดที่ชื่อเหมือน Vanguard อันนี้คือค่า cost ต่อมานะครับแล้วก็
อืม
นำตัวนี้ลงมาจากในสภาพคว่ำมาหงาย อันนี้ก็เหมือนการ stride ทั่วไป แต่ว่า G Zone ของเราทั้งหมด จะเหลือแค่ถ้ายกตามอันนี้คือตอนที่เรียกอัญเชิญมันมา มันนำการ์ดใน G Zone ทั้งหมดออก ก็เท่ากับว่าเราจะเหลือ Gen Break 1
ครับ
โดยประมาณนะครับ อันนี้
เมื่อกลับนะเมื่อกลับ
เมื่อกลับ
จีโซน
จริงๆตอนอยู่ van
แล้วจีโซนก็หาย
ไม่จริงๆตอนอยู่ van มันก็เท่ากับว่าเป็น Gen Break 1
เออ นั่นน่ะสิ
มันก็ได้แค่มันจะกลับมาเหลือที่ Gen Break 1ก็จะมีเทคบางตัวที่ใช้ไม่ได้ก็ต้องไปเช็คเทคกันเอาเองนะครับนะ
ครับ
เท่ากับว่าตัวนี้เป็นตัวที่ทำการ move G zone เราทิ้ง ในการเรียกมันมา
อืม
นะครับนะมันคือการ stride ที่แบบว่า ต้องเข้าสู่จุดสำคัญหรือว่าจุดจำเป็นจริงๆอ่ะเราถึงจะเรียกมันมาใช่ปิดเกมหรือว่าเป็น
ก็คือปิดเกมอ่ะ ปิดได้ชัวร์ๆอะไรเงี้ย
หรือว่าจะเป็นการจัดการเพื่อสักอย่างหนึ่งมันจะมีเหตุผลของมันน่ะ คือแบบเราถ้าเราปิดไม่ได้อ่ะการที่ Gen Break หายอย่างเงี้ยเทคในยุคของภาค G หลายตัวมันเล่นยากมาก
ครับ
นะครับนะก็ทำให้แบบ มันจะมีปัญหากับยุคภาค G หรือยุคการ์ดอื่นๆก็อย่างว่ากันไปนะครับนะแต่ถามว่าการทำเนี่ยท่ามันใหญ่ไหมจากที่แอตโตอ่าน skill เล่นๆเนี่ยคือท่ามันค่อนข้างใหญ่มากเลยนะ มันค่อนข้างแบบ
ก็เป็นท่าปิดเกมอ่ะ
ก็ท่าปิดเกมเลยนะครับนะการใช้ก็ใช้จริงๆมันใช้เหมือน stride แค่อย่างที่บอกไปครับคือมันจะมีตรงในส่วนนั้นแหละที่เพิ่มเข้ามานะครับต้อง
ครับ
move G zone ทิ้งต้อง ทิ้งการ์ดบนมือชื่อเหมือน van เพื่อเป็นการเรียกมันอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าเป็นการ stride ธรรมดาก็ทิ้งเกรดรวมกัน3ก็จบแล้ว นะครับนะก็ถือว่าเป็นแบบแหละ
อืม
ตัวใหม่แบบใหม่เป็น rate ใหม่นะครับของ Vanguard ในช่วงภาค GZ นั่นเองนะครับนะ
ครับผม
อาแปะรู้สึกยังไงบ้างครับกับเทคนิคการเล่นตรงนี้
ก็ดูเป็นท่าไม้ตายอ่ะอารมณ์ประมาณนั้นเป็นท่าปิดแบบอลังการเวอร์วังอะไรเงี้ย
ก็คือมันก็ไม่เหมือน
เออ
Gen 8ซะทีเดียวใช่ไหม Gen 8ต้องแบบ spam G Zone หน่อย
ใช่
นะครับ
แต่อันนี้ก็คือสมมติว่าเห็นจังหวะแบบจะปิดได้ละเอาเลยตุ้มเดียววัดลงไป
จริงๆอ่ะต้องบอกว่าอ่ะอันนี้แอตโตขออนุญาตเปรียบเทียบนิดนึงนะสำหรับการ์ด
ครับ
Gen Break 8เนี่ยที่เรียกได้ว่า late game จัดๆเลยเพราะเราต้องหงาย G Zone หนักมากๆถูกไหม
อืม
กับ ตัว ZR เนี่ย นะครับ ที่เรียกได้ว่ามันมี G Zone หงายแค่3ใบอ่ะเราจะมองว่าถ้าการเล่นจริงๆอ่ะ Gen Break 8อ่ะสำหรับบาง clan มันแทบจะไม่ได้ใช้ด้วยซ้ำเพราะมันต้องยื้อเกมจน
ใช่
G Zone มันหงายจนสุดจริงๆอ่ะ จนเข้า
คือมันช้าไป
มันจะช้าไปแต่สำหรับตัว ZR เนี่ยอย่างที่บอกครับการ์ด G Zone หงาย3ใบเดี๋ยวนี้ stride แรกบางตัวมันหงายตัวเองได้หงายตัวเองได้ปา G guard อีกใบหนึ่งปุ๊บ turn ต่อไปเท่ากับว่าหลังที่ turn stride แรกได้เนี่ยมันก็สามารถใช้เทคเจ้านี้ได้เลยถ้าเราพร้อมที่จะปิดเขาพอสมควร นะครับก็ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ออกมาช่วยในช่วงระหว่างกลางเกมถึงปลายเกมได้ดีเพราะว่าเอาเข้าจริงๆเนี่ยในช่วงปลายเกมจัดๆเนี่ย
อืม
ต้องจะเรียกว่าในช่วงนั้นน่ะ เทคพวกนี้ก็ถือว่าเทคอย่าง Gen Break 8เนี่ยก็ถือว่าแทบจะไม่ใช้เหมือนกันอาจจะตายไปก่อนหรืออะไรก็ได้เนาะ นะครับนะก็ถือว่าประมาณนั้นนะครับอ่ะก็ถือว่าเป็นลูกเล่นใหม่ครับสำหรับซีซั่นนี้นะครับผมเป็นซีซั่นปิดท้ายของภาค
ครับ
G แล้วด้วยนั่นเองนะครับสำหรับ GZ นะครับนะก็จริงๆเนี่ยจะ
ใช่แล้วนะฮะตามคอนเซ็ปต์ภาคเลยครับ
ใช่จริงๆเนี่ยจะมีอีกลูกเล่นหนึ่งเดี๋ยวรอตัวการ์ดมันถึงเวลาที่มันใกล้มาก่อนเดี๋ยวเราจะมาคุยถึงลูกเล่นนั้นกันนะครับนะแต่ตอนนี้คือเอาอันนี้ไปก่อนยังไม่ต้องคุยกันถึงในช่วงนั้นนะครับก็ขอบคุณมากครับผมที่เข้ามาดูในคลิปนี้นะครับอาจจะเป็นคลิปแบบ
อืม ครับ
postcard ที่คือแบบเป็นงานคุยซะส่วนใหญ่เนาะเพราะว่า
ครับ
ตัวการ์ดเองก็ยังไม่ได้ออกนะครับนะก็ขอบคุณมากที่ติดตามที่ชอบกดไลค์ตามกด Subscribe ครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะครับฝากแฟนเพจเราด้วยผม Vanguard Fight Thailand TRAP Channel Official นะครับจะมีคอนเทนต์ต่างๆให้ดูนะครับผมนะสุดท้ายนี้ขอบคุณสปอนเซอร์เราหน่อยนะครับในช่วงของ Vanguard นี่นะครับผมกับร้าน CJR เมกาพลาซ่าชั้น 5 นะครับผู้ดุนเพจเราช่องเราในช่วงของ Vanguard อย่างเป็นทางการนะครับและใครสนใจสั่งซื้อสินค้าเนี่ยสามารถติดต่อได้ที่เพจของทางช่องเรานะผมกับเพจ TRAP Shop วันนี้ไปและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ